สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องพามาเบิงหญ้ามันมาเลเด้อจ้ามื้อนี้โอ้ย จังจังจังก็หญ้าหลงอีกพี่น้องจ้า ได้หลายเด้อจ้าได้หลายเพราะว่าต้นหน่อยแต่ก็ขึ้นคักๆพี่น้องนี่ต่อสองต่อสามเนาะนี่ต่อต่อสองหรือต่อสามนี่แหละพี่น้องจ้าแรกๆก็ว่าบ่หนาเนาะ พอตัดไปตัดมาแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เอ้ยบัดมันต้นหน่อยก็หลงพี่น้องมันแห้งได้หลาย นั่นมันสิเป็นพุ่มนะคะมันสิชิดกันเยอะพุ่น ปริมาณก็สิหลายเพราะว่าจำนวนกอหลายนะพี่น้อง มึงติล่ะ อุ้ยแม่หลอดสิเอาไปปลูก นี่ โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วค่ะ งัวกินดีคือกันค่ะงัวกินดีคือกันกับหลงเลย อ่าถามเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะแปลงนี่บ่แม่นของแม่หลอดเอื้อยเพิ่นเว้าสู่ฟังว่า อ่ามันมาเลนี่ได้หลายกว่าหลงเด้อจ้ะ มันมาเลให้ปริมาณที่เยอะกว่าหลงนะคะพี่น้องนี่แต่ว่าหดน้ำให้เยอะคือกันเลยค่ะพี่น้องเปลืองแห้งเปลืองน้ำแห้งมักน้ำคือกันนะคะพื้นที่ใจที่ น้ำบ่หลายอย่าไปปลูกเด้อมันบ่ มันบ่ใหญ่นะคะบ่แตก คันน้ำพอนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่มึงติล่ะเฮ็ดสุรวยอยู่ โอ้ย แบบงามแบบงามอืม อืม อืมงัวกินดีคือกันเด้พี่น้องพุ่น หนาตึบเลยจ้ะ ตัดน้อยเดียวเดี๋ยวรถสุกหนึ่ง โอ้ยแจ๋วแจ๋วหามาปลูกพี่น้องจ้ะมันมาเลย อีกชนิดหนึ่งนะคะที่ตอบโจทย์การเลี้ยงงัวได้ดีค่ะพี่น้องค่ะให้ปริมาณที่เยอะงัวกินดีนะคะแล้วก็ปลูกง่ายยามฝนนี่บ่ย่านน้ำจ้ะ แฉะๆอยู่ได้สบายเลยนะคะ